ใครที่เป็นสาวกเกม Toilet Tower Defense แล้วกำลังหาร้านซื้อตัวละครในเกมอยู่แนะนำเลยเว็บบิวปกรณ์มีตัวละครในแมป Tower Defense ทุกตัวเลยใครที่สนใจสามารถเข้ามาซื้อได้คลิกที่เนี่ยซื้อตัวละครได้ทันทีมีหลากหลายตัวให้เลือก ซื้อแล้วได้ตัวทันทีไม่มีบิดแน่นอนสำหรับสาวกที่ชอบเสี่ยงดวงเข้ามานี่ได้เลย ตัวละครมากมาย มีทั้ง Engineer และตัวอื่นๆ ได้จริงได้ไวต้องเว็บบิวปกรณ์ลิงก์ใต้ล่างคลิป สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Kamoncha Channel และในวันนี้เราก็มาใน map ใหม่ที่คนกำลังฮิตกัน เล่นกันตะพื้ตะพือเป็นแสนเป็นล้าน โอ้โห นั่นก็คือ map Toilet Tower Defense นะทุกคน ขอตามกระแสซะหน่อยวันนี้ มาดูกันว่าเกมนี้เขาเล่นกันยังไงหรืออะไร ขออนุญาตนะคะทุกคนขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกนะ แล้วก็ตัวละครที่นำมาวันนี้เราก็จะมีนินจาเลเซอร์กล้องแดงหรือเปล่า แล้วก็ตัวเงินนะทุกคนหัวฟักทองแล้วก็ทีวีใหม่นะ ซึ่งตัวละครที่พี่นำมาเล่นวันนี้ก็ได้มาจากร้านเว็บบิวปกรณ์นะทุกคนสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้ได้จริงได้ไวไม่บิดแน่นอน โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดหรือจะร่วง ขอเล่นแบบว่า map ง่ายๆก่อนละกันนะทุกคนเพราะว่าเพิ่งเล่นนะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามช่องฝากกดติดตามช่อง Kamoncha Channel ด้วยนะ ขอเป็นสาวก Toilet Tower Defense คนใหม่อีกสักหนึ่งคนมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงไปเจอกันในเกมกันเลย ไปกันสำหรับวันนี้ก็จะขอเป็นโหมด medium ก่อนนะทุกคน Easy มันน่าจะง่ายไปขอ auto skip ไปเลย เนี่ยดูอาจารย์บิวมาบ่อย โอเคละทุกคนมาแล้วหุยทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ มีตังสองร้อยนินจาเลยใช่ไหม น่าจะใช่แหละ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทำไมมอนมันวิ่งเร็วกันขนาดนี้ มันมาถึงนี่แล้วอ่ะทำไมมันเร็วกันจังวะ มันรีบไปไหนกันเนี่ย โอ้โห ช่วยด้วยครับพี่ ขอตังด่วนๆครับพี่ โอ้โหสองร้อยนี้อีกยาวไกลหุยตังมาแล้วทุกคน วางเลย ทันปะเนี่ย ทัน ทัน โอเค โอเค ไปกันต่อ ต่อไปก็คงจะต้องเป็นการเก็บตังวางตัวเงินนะทุกคน เนี่ยศึกษามาดีศึกษามาดี ตอนนี้ก็ให้นินจามันทำหน้าที่ไปก่อน โอเค ตังครบแล้ววางตัวเงินเลยละกันชิวชิวหรือเปล่า ต้องบอกไว้ก่อนนะทุกคนว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆ นะเออเธอ ตรงนี้เลยแล้วกัน ดักหน้าบ้านไว้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยถามจริงถามจริงพี่ไหวหรือเปล่า วางเงินอีกสักหนึ่งตัวส่วนฟักทองน้อยหอยสังของเรานะทุกคน ตอนนี้วางนินจาไปแล้วสี่ตัวนะทุกคนหวังว่าจะเอาอยู่อ๋ออัพตังสองร้อยห้าสิบเลยแล้วเนี่ยโอเคถึงแล้วอัพเลยแล้วกันสักหนึ่งขั้นแล้วก็วางอีกสักหนึ่งตัว ตัวขีดแดงๆนี่คืออะไรอ๋อน่าจะเป็นเลือดมอนนะทุกคนไปกันต่อ อัพหน่อยละกันพี่ครับ โอเค ตังมาแล้วขออัพนินจาตัวแรกตัวหน้าบ้านของเรา หวังว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าหรืออย่างไร โอ้โหทุกคนมอนมากันอย่างแบบว่าสุดยอดมากตอนนี้หาตังหาตังอย่างเดียวเลยอ่ะขออัพตังไว้ก่อนโหนินจาเรายังไม่ตันสักตัวเลยวะทุกคนมาแล้วตังโอเคตันไปหนึ่งตัวต่อด้วยตัวนี้ละกันแล้วก็ขอวางเงินไปอีกสักหนึ่งสวนฟักทองน้อยหอยสังของเราเฮ้ยเฮ้ยตังมาแล้วทุกคนเฮ้ยมันอันนี้คืออะไรอ่ะมันนิ่งนี่คืออะไรนะเขาเรียกมันหลับเหรอโอ้โหไปกันต่อครับพี่เริ่มมากันแล้วทำอย่างไรดีขอเลเซอร์เลยแล้วกันเลเซอร์มุมนี้เลยช่วยอะไรไม่รู้ damage ประมาณไหนไม่รู้ครับพี่วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนพ่อสอนไว้อีกแล้วอัปเกรดเลเซอร์ทุกคนขั้นที่สองต่อด้วยแวะมาอัพตังสักหน่อยเก็บตังพันห้าเพื่ออัพเลเซอร์นะทุกคนแวบโอเคโอ้นี่ตังเรายังไม่ตันนี่หวะโหมันใช้ตังเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอเคนินจาตันอีกแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวก็มาว่ะโอ้โหเอาสลิ้นพันกันเลยขออัพตังให้ตันสักหนึ่งสวนก่อนนะฟักทองของเราตอนนี้โอเคตันแล้วหนึ่งสวนทุกคนโอ้โห สองพันห้าร้อย เลยเหรอเลเซอร์ตื่นเต้นเอาเรื่องอยู่นะเกมเนี้ยขออีกสักหนึ่งตัวได้ไหมครับพี่ข้างกันตรงนี้เลยขออัพตังสักหน่อยละกันนินจาขอพอก่อนมันมีกี่เว็บวะทุกคนสรุปเกมนี้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวนี้มันวิ่งเร็วจังโอเคตายแล้วอันนี้คือกล้องแดงนะทุกคนเขาต้องวางมุมไหนอะนี่เลยดีไหมหน้าบ้านอะจัดไปเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไม่รู้วางถูกช่วงถูกเวลาไหมแต่ก็วางไว้ก่อนตอนนี้ขออัพตังให้ตันอีกสักสวนนะทุกคนโอเคไม่แย่ต่อด้วยเลเซอร์โอ้โหอีกขั้นหนึ่งเหรอเนี่ยเป็นไงทุกคนฝีมือการเล่นเกมแมป Toilet Tower Defense ตอนนี้อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยหมุนติ้วติ้วเลยทุกคนโอ้ลืมดูตังครบแล้วโอเคไปกันต่อขออัพกล้องแดงใช่ไหมเขาน่าจะเรียกว่ากล้องแดงนะโอเคอัพไปแล้วหนึ่งขั้นครับทุกคนแล้วก็สรุปสวนฟักทองโอ้วางได้อีกว่ะ sorry ไม่รู้วางได้กี่สวนเนี่ยฟักทองน้อยของเราเก็บตังสี่พันเพื่อโอเคอัพกล้องไปอีกแล้วครับต่อด้วยแวะมาดูสวนฟักทองซะหน่อยเอาจริงๆตัวนี้คืออะไรวะทุกคนมันช่วยอะไรเนี่ยยังไม่ได้ใช้งานเลยเห็นเขากำลังฮิตฮิตกันเห็นว่าเป็นตัวมาใหม่นะทุกคนมันต้องวางไว้ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูดิพลังอานุภาพของกล้องแดงของเราสุดยอดมากเลยทุกคนหรือว่าพี่ยังเล่นด่านที่มันอ่อนอยู่วะอันนี้ก็ไม่แน่ใจไปกันต่ออัพโอ้โหยังไม่ตันอีกเหรอเนี่ยเก็บตังต่อทุกคนที่หนึ่งหมื่นขอวางอีกตัวเลยแล้วกันตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมตรงนี้เลยครับถูกไหมไม่รู้ขอวางตรงนี้เลยดักหน้าบ้านไว้เลยเพื่อความชัวร์นะทุกคนโอ้โหโอ้โหเว็บที่ยี่สิ บสี่ แล้วมันมีกี่ wave เนี่ย เราจะรอดใช่ไหมดูจากอันนี้แล้ว โอเค ทุกคนเรียบร้อยกล้องแดงตันเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งตัว หันมาอัพตัวนี้ต่อครับ ยังไม่ถึงมือพี่เขาพี่เขาก็เลยยืนนิ่งใช่หรือว่ามันหลับวะทุกคนน่าจะไม่ใช่เนาะน่าจะยังไม่ถึงมือพี่เขาพี่เขาก็เลยยืนชิวๆไว้ก่อน ให้ตัวแรกมันยิงไปตุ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 สิโอ้โหกล้องสั่นกันเลยทีเดียวพี่จ๋าตังถึงแล้วอัพไปเลยมาแล้วครับพี่ตัวที่สองช่วยกันอย่างขมักเขม้นเลเซอร์มันวางได้กี่ตัววะเนี่ยอีกสักตัวได้ไหมหรือว่าน่าจะเอาอยู่เฮ้ยวางได้อีกว่าทุกคนคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนว่าแต่ละตัวนี่ skill แต่ละตัวมันเก่งกล้าสามารถยังไง อันนี้คือถามบิวปกรณ์นะทุกคนตัวละครที่พี่เอามาว่าต้องมีอะไรประมาณไหนนะ ก็เลยขอใช้พวกนี้เป็นพื้นฐานก่อนไว้ เล่นเป็นหรือว่าเข้าใจในโหมดของเกมแต่ละเกมก่อนแล้ว เดี๋ยวเราลองเอาตัวเก่งๆมาใช้นะทุกคน อัพต่อครับพี่ wave ที่ ยี่สิบเก้า แล้ว โอ้โห ชิลชิลไหวชิลสำหรับใครที่มองหาตัวละครดีๆ แบบนี้เพื่อเอาไปลง rate หรือว่าเล่นเกมเกมนี้นะทุกคนอย่าลืมเว็บบิวปกรณ์ด้วยนะคะ ได้จริงได้ไวไม่บิดแน่นอนนี่อ่ะนี่อ่ะทำงานกันอย่างขมักเขม้นโอ้โห ทุกคน wave ที่ สามสิบ แล้ว อันนี้สรุปสวนฟักทองโอ้เรียบร้อย ชนะแล้วผ่านแล้วเก่งมากเก่งกล้าขอบใจ เฮ้ยทุกคนพี่ผ่านแล้ว เย่โอเคล่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะ การมาแวะเวียนเพิ่งเริ่มเล่นเกม Toilet Tower Defense นะทุกคนฝีมือพี่เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่าติชมกันได้นะ แล้วก็ใครที่อยากดูคลิปแมปนี้ต่อคอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากให้พี่ไปลงด่านไหนหรือว่าใช้ตัวละครอะไรนะทุกคน พี่จะไปหามาแล้วก็จัดให้น้องๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็ฝากทุกคนสำหรับแมปใหม่ของพี่ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะทุกคนอาจจะยังเล่นไม่เก่งหรือว่ายังไม่รู้กิมมิคของตัวละครก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะจะพยายามพัฒนาฝีมือให้เก่งกว่านี้ให้เก่งด้วยวะให้เก่งกว่านี้โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย